สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงปรากฏการณ์ครั้งสำคัญ ที่ได้เกิดขึ้นและถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ส่งผลต่อดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างมาก ปรากฏการณ์นี้มีชื่อว่าปรากฏการณ์สุริยคราสหรือสุริยุปราคา เป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ เกิดขึ้นเมื่อดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และโลก โคจรมาเรียงอยู่ในแนวเดียวกัน โดยมีดวงจันทร์อยู่ตรงกลาง เกิดขึ้นเฉพาะในวันที่ดวงจันทร์มีดิถีตรงกับจันทร์ดับและเมื่อสังเกตจากพื้นโลกก็จะเห็นดวงจันทร์เคลื่อนเข้ามาบดบังพระอาทิตย์ แต่ในทางโหราศาสตร์มีความเชื่อว่าปรากฏการณ์สุริยคราสหรือสุริยุปราคานี้เป็นปรากฏการณ์ที่ดาวพระราหูบดบังแสงของดาวพระอาทิตย์ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพระราหูอมพระอาทิตย์นั่นเองค่ะและปรากฏการณ์ในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นนี้เป็นการอมแบบเต็มดวงนะคะ มันก็จะมีการอมหลายรูปแบบ แบบครึ่งดวง แบบเต็มดวง หรืออมแบบเสี้ยว การเกิดปรากฏการณ์สุริยคราสในครั้งนี้เป็นการเกิดแบบเต็มดวงค่ะ นั่นก็คืออิทธิพลของดาวพระราหู ครอบงำแสงของดาวพระอาทิตย์ บดบังแสงของดาวพระอาทิตย์แบบเต็มๆค่ะ ดังนั้นในคลิปวิดีโอนี้เรามาเช็คกันเลยนะคะว่า อิทธิพลของปรากฏการณ์สุริยคราสหรือสุริยุปราคาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ จะส่งผลต่อดวงชะตาของคุณอย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ปรากฏการณ์สุริยคราสหรือสุริยุปราคาได้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 8 เมษายน ปี 2567 แต่อิทธิพลของปรากฏการณ์นี้จะไม่ได้ส่งผลแค่วันที่ 8 วันเดียวนะคะ ส่งผลก่อนวันที่ 8 12 วัน และก็ส่งผลหลังจากวันที่ 8 ไปอีก 12 วัน นับรวมกันทั้งหมดก็คือ 25 วันโดยประมาณนะคะและอิทธิพลการเกิดตรงนี้จะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นปรากฏการณ์ที่ดาวพระราหูได้บดบังแสงของดาวพระอาทิตย์ ซึ่งก็จะมีทั้งเรื่องราวที่ดี และมีทั้งเรื่องราวที่ต้องระมัดระวังสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น ดาวพระราหูถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ดาวเจ้าเรือนแห่งความรัก คนรัก คู่ค้า คู่สัญญา คู่ partner ของคุณ ส่วนดาวพระอาทิตย์ที่ถูกแสงของดาวพระราหูบดบังนั้น ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะปรากฏการณ์สุริยคราสหรือสุริยุปราคาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ได้เกิดขึ้นที่ราศีมีน นั่นก็คือเกิดที่เรือนมรณะของดวงชะตา ดังนั้นปรากฏการณ์นี้จะส่งผลต่อชาวลัคนาราศีสิงห์ในหลายๆแง่มุม มีทั้งมุมที่ดีและร้ายอย่างที่สมัยได้บอกไป แต่โดยส่วนมากแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบกระทันหัน เป็นเรื่องราวที่คาดไม่ถึง นึกไม่ถึง เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ต้องพึงระมัดระวังและรอบคอบ และต้องใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทค่ะ สิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังประการแรกเลยคือเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุ เพราะปรากฏการณ์สุริยคราสหรือสุริยุปราคาได้เกิดขึ้นอยู่ที่เรือนมรณะของดวงชะตา มรณะหมายถึงการเดินทาง การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลง มรณะหมายถึงสุขภาพ เรื่องราวของอุบัติเหตุ การทะเลาะ การขัดแย้ง และหมายถึงของเสียของพังค่ะดังนั้นในระยะนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดี ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพทางใจหรือสุขภาพทางกาย หากชาวลัคนาราศีสิงห์ได้อยู่ใกล้คนที่มีความคิดลบๆ หรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันไม่ได้ทำให้คุณจรรโลงใจ ก็อาจจะส่งผลต่อความรู้สึกนึกคิด ส่งผลต่อสภาพจิตใจของชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นอย่างมาก บางคนมีความเครียด บางคนมีความวิตกกังวล หรือบางคนเป็นโรคซึมเศร้า หรือบางคนอยากจะเก็บเนื้อเก็บตัวอยากอยู่คนเดียว ไม่อยากพบปะหน้าใคร ลักษณะนี้ก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ค่ะส่วนในด้านสุขภาพร่างกาย ชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่มีโรคประจำตัว ช่วงนี้คุณก็ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์และหมอให้ดีค่ะแต่ถ้าชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่มีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ดีอยู่แล้ว ก็เป็นจังหวะที่คุณไม่ควรชะล่าใจนะคะ ดูแลในเรื่องของอาหารการกินการนอนหลับพักผ่อน การออกกำลังกาย ต้องพยายาม balance ชีวิตของตัวเองให้มาก ซึ่งชาวสิงห์หลายๆคนสมัยมองว่าคุณเป็นคนที่จริงจังกับเรื่องของการทำงานค่ะ และเป็นคนที่ติดความ perfect อยากจะทำทุกอย่างให้มันดีให้มันสมบูรณ์แบบทำให้คุณมีความเคร่งเครียดเกี่ยวกับเรื่องของการงาน จนทำให้ละเลยในการดูแลสุขภาพร่างกายก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องหันมาใส่ใจตัวเองให้มากขึ้น และนอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆการเลือดตกยางออกค่ะ การขับรถขับราก็ต้องเป็นไปอย่างใจเย็น เป็นไปอย่างรอบคอบ และก็ต้องปฏิบัติตามกฎจราจรนะคะส่วนชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่มองว่าไม่ได้เดินทางไปไหนในระยะนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของการพักผ่อนอยู่บ้านในช่วงวันหยุดยาว คุณก็ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นภายในบ้าน ภายในอาคารสถานที่ เช่น การลื่นล้ม หกล้ม การถูกของแหลมของมีคมทิ่มตำ หรือสัตว์มีพิษ สัตว์มีเขี้ยวเข้ามาขูดขีดข่วนร่างกายคุณด้วยค่ะ ประการต่อมานะคะ ดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิเมื่อโคจรมาบดบังแสงของดาวพระอาทิตย์เกิดเป็นสุริยคราสในเรือนมรณะครั้งนี้ ชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะต้องระมัดระวังปัญหาทางด้านความรักความสัมพันธ์ค่ะ อาจจะเป็นที่ตัวคุณที่มีปัญหากับความสัมพันธ์ครั้งนี้ หรือคู่ของคุณที่มีปัญหากับความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็เป็นไปได้ หันหน้าเข้าหากัน คุยทำความเข้าใจซึ่งกันและกันก็จะช่วยลดปัญหาที่จะเกิดขึ้นระหว่างคุณและคู่รักได้ค่ะ หรือบางครั้งชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับคนรักของคุณโดยตรงอย่างเช่น คนรักของคุณป่วยไข้ ไม่สบาย มีเรื่องทุกข์ร้อนใจ มีเรื่องหนักใจเข้ามา จนทำให้คุณพลอยได้รับความทุกข์ ได้รับความเดือดร้อนกับเขาไปด้วย ลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้นะคะ ดังนั้นในระยะนี้มันเป็นระยะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์และคู่ เหมือนกับต้องเผชิญอุปสรรคและปัญหาไปด้วยกันค่ะ ใจเย็นๆ ค่อยๆ แก้ปัญหาไปทีละจุดสมัยเชื่อว่าชาวลัคนาราศีสิงห์และคู่รักของคุณจะสามารถผ่านพ้นเรื่องราวอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างแน่นอน แต่ในแง่มุมที่โดดเด่นก็มีเช่นเดียวกันนะคะ อย่างที่สมัยได้บอกไปว่า ปรากฏการณ์สุริยคราสหรือปรากฏการณ์สุริยุปราคาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ไม่ได้ส่งผลเสียต่อคุณเพียงอย่างเดียว ยังมีมุมที่ดีเกิดขึ้นในดวงชะตาด้วย เรื่องที่โดดเด่นนั่นก็คือ งานทางไกล งานทางต่างประเทศหรืองานออนไลน์ จะส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นอย่างมาก จะส่งผลทำให้คุณมีชื่อเสียง มีความก้าวหน้าก้าวไกล และการเดินทางติดต่อประสานงานในระยะนี้ ล้วนแล้วแต่จะได้รับความสำเร็จได้รับความราบรื่นค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ หากชาวสิงห์ท่านใดมีเวลาอยากจะแนะนำให้คุณทำบุญทำทาน โดยเฉพาะการทำบุญเสริมกำลังของดาวพระอาทิตย์ เนื่องจากดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ ถูกเงาของดาวพระราหูบดบังแสง ดังนั้นดาวพระอาทิตย์ก็จะอ่อนแรงอ่อนกำลังลง การทำบุญโดยการเติมน้ำมันตะเกียง ถวายเทียน ถวายหลอดไฟ หรือบริจาคค่าไฟ ก็จะเป็นการเสริมกำลังให้กับดาวพระอาทิตย์เป็นอย่างมากค่ะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ลองจัดสรรเวลาดูนะคะ จะมากจะน้อยก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามีโอกาสได้ทำบุญ ก็อยากจะแนะนำให้ทำบุญและลงท้ายด้วยเลข 6 ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระอาทิตย์ค่ะ หากชาวสิงห์ท่านใดได้ผ่านเข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้ชาวสิงห์พิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมรับพลังงานดีๆ จากปรากฏการณ์สุริยคราสหรือสุริยุปราคาที่ได้เกิดขึ้นและส่งผลต่อดวงชะตาของคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอกับสิ่งที่ดี มีความเจริญก้าวหน้าในดวงชะตาค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ